สวัสดีครับผมอ้วนอุบลนะครับ วันนี้ก็ได้พระนะครับ ผมได้พระสวยๆนะครับ ผมพระบ้านๆนะครับ ไปแยกซื้อมาแบ่งปันกันมานะครับ ผมก็เล่นที่ชอบนะครับ ผมผมก็รับมาแบบที่ผมชอบนะครับ ผมพาราก็เอามาแบ่งต่อพี่ๆครับ ก็ไม่แพงนะครับ ผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับอ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะเหรียญแรกเลยแล้วกันนะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ ผมวัดช้างให้นะครับ เล่นที่ชอบนะครับ ผมพระบ้านวัดใจนะผมก็ได้วัดใจมาเหมือนกันนะครับถ้าชอบก็ค่อยรับไปนะครับ ผมหลวงพ่อทวดนะครับ ผมแบ่งปันนะครับ เอาราคานี้เอาที่พาราสามร้อยบาทครับผมเอาสามร้อยครับพี่ถ้าชอบปิดมาได้ครับสามร้อยราคานี้นะครับ ไปต่อได้แน่นอนนะครับผมอ่านี่ครับสวยๆครับพี่สวยๆนะครับ เล่นที่ชอบกันเลยนะครับ ส่วนองค์ถัดไปนะครับ พร้อมกรอบเลทเก่าๆเลยนะครับ ผมนี่ครับ เป็นหลวงพ่อน่าจะหลวงพ่อโสธรครับพี่ผมเห็นสวยดีนะก็เลยรับมานะครับนี่ครับ น่าจะเป็นพ่อโสธรนะนี่ครับเอาราคานี้ครับพี่เอาสองร้อยนะครับพ่อโสธรเอาสองร้อยครับพี่ถ้าชอบก็ปิดมาได้ครับเอาสองร้อยบาทครับผมสวยๆครับพี่แล้วก็เหรียญถัดไปนะครับนี่ครับเป็นหลวงปู่ชอบครับผมโอ้เหรียญสวยๆเลยนะหลวงปู่ชอบพร้อมเลี่ยมเลยหลวงปู่ชอบนี่เอาสามร้อยปีสองห้าสามหกเลยนะครับนี่ครับอำเภอวังสะพุงครับผมสวยงามนะจ๊ะ <laughs> อ่าราบผลภูมิทวีนะครับจัดไปครับองค์ถัดไปครับโอ้โหมีจีวรด้วยนะองค์นี้ผมชอบนะหลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตารามนะครับมีจีวรด้วยนะพ่อกวยนี้ผมแบ่งปันนะครับเอาสี่ร้อยครับพี่พ่อกวยปีสองห้าสองหนึ่งครับสี่ร้อยนะครับจัดได้เก็บได้ครับผมอ่าแล้วก็องค์สุดท้ายครับเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับมีต่อโค้ดนะครับนี่ครับมีต่อโค้ดด้านใต้ครับพี่เลี่ยมกรอบสวยๆเลยพ่อทบนี่ขอราคานี้เป็นรุ่นเสาห้านะครับพ่อทบนี่เอาราคาห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับพระพาราหลักร้อยแบ่งปันกันได้นะครับเล่นที่ชอบนะครับถ้าชอบก็ค่อยรับไปนะครับมีห้าองค์ครับวันนี้ได้มาสวยๆนะครับเล่นที่ชอบกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับยังไงสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยแล้วก็เมมเบอร์ผมไว้เดี๋ยวไลน์ผมก็เด้งขึ้นนะครับผมทักมาได้นะครับผมยินดีแบ่งปันให้ทุกรายการนะครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ